หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
เหนื่อยจังเดินจนจุกเลย
เหนื่อยจังเดินจนไม่ไหวเลย เนี่ยเมื่อไหร่จะกลับบ้านเนี่ยหนูเริ่มปวดขาแล้วนะ
ไม่อยากเดินแล้วปวดขาอยากนั่งแล้ว
ง่วงเหรอโอ้ยปวดขา
ง่วงเนาะ ง่วงเนาะ
อยากกลับบ้าน
ปวด happy ค่ะ
ขาแล้
happy ค่ะ
ว
บิงรู้รู้จัก happy ไหม
ไม่รู้จัก
อยากได้รถคันนี้อ่ะ
หนูก็อยากได้อ่ะอ้าว
อ้าว
มันเป็นของเด็กดีว่ะ
นี่ของเด็กนี่นะ
ไปดีกว่า
อ้าวบิงแม่หายไปไหนอ่ะ
ใช่ใช่
ไปตามหาแม่กัน
โอเคงั้นไปกันเลย แม่ขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าอ่ะ
แม่ขึ้นไปข้างบนแน่ๆเลยงั้นเราขึ้นไปข้างบนกัน
ไป
เลย
ละอืมลาลาลา
เลยเลย
แม่เขาอาจจะมาซื้อของเด็กก็ได้นะ
เฮ้ยบิงแม่อยู่ซื้อของเล่นหรือเปล่าไปดูซื้อของเล่นกัน บิงมาเล่นของเล่นกัน
มาเล่นของเล่นกัน
ได้นั่งแล้ว
ฮึม ปวดขาจัง
ใช่ไหมบิงเดินทั้ง่วันเลย
ใช อืม ใช่เพราะมันเหมือนจะไม่มีแล้วอ่ะ
โอ้ยเสียงเสียงไม่มีนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง ชักเริ่มจะน้อยแล้วสิงั้นเราหยิบสีอะไรได้หยิบมาเลยเย้
ตอนนี้จะต่อ
ตอนนี้เรากำลังต่อให้อาเลโก้ที่เป็นแบบนี้
เนี่ยเป็นแบบเนี้ย
แบบเป็นแบบนี้มาต่อให้
ให้เป็นแบบนี้
ให้เป็นแบบนี้เลย แต่สีไม่เหมือนกันนะ
เราทำได้แล้ว
เราทำได้อันหนึ่งแล้วจะทำให้ครบสี่อันเลยไหม
หนึ่งอัน
ไม่ไหวหรอก
พี่ไบร์ทต่อต่ออันข้างล่างไม่ใช่หรอ
เด็กๆไปกัน
อยากกลับบ้าน อยาก
กลับบ้านกลับบ้าน
ทำไมอ่ะ
เมื่อยขา
ตอนไหน กลับบ้านตอนไห
เป็นอะไร
เมื่อยขา
นหนูเมื่อยขากลับบ้านตอนไหน
แม่ยังซื้อของไม่เสร็จเลยอ่ะ ต้องเดินเป็นเพื่อนแม่ก่อนได้ไหม นะ
แต่ว่าหนูเมื่อยขาแล้วหนูอยากกลับบ้าน
อย่างนี้อย่างนี้เอาอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวแม่พาไปซื้อรองเท้ามีล้อจะได้ไม่เมื่อยขา
เย้
เอาไหม
โอเค
ไปไป Let's go เด็กๆ แม่เจอแล้ว ร้านรองเท้ามีล้อ จะได้ให้เด็กวิ่งฉิวแบบสบายไม่เมื่อยเลย ไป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  Let's go
รองเท้ามีล้อจ้ะคุณหนู ฉันมาขายรองเท้ามีล้อจ้ะคุณหนู คุณหนูลองหมุนล้อสิคะ เห็นไหม
ล้อดำจัง
ล้อจะดำซะหน่อยนะคะคุณหนู แต่ว่าล้อนี้ไหลลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยค่ะ ถ้าใส่ล้อเนี้ย ถ้าใครได้รองเท้าเนี้ย เราจะเดินไม่เมื่อยขาเลยนะคะ คุณหนู คุณหนูซื้อไหมคะ
ซื้อ ซื้อ
นี่ค่ะคุณหนู มีไซส์นะคะ มีไซส์อยากซื้อไหมคะ
ครับ
นี่รองเท้านี้ เอ้า ไม่มีล้อ แล้วจะเดินยังไงอะ
นี่ไงล้อ
เราต้องเอาล้อนี้ใส่เข้าไปนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ นี่กลายเป็นรองเท้ามีล้อ
แล้วมีล้อเดียวเหรอ
เอ๊ะ พวกเธอ พวกเธอดูดูดูสิ ดูสิ ทำไมมีล้อเดียวอ่ะ อีกล้อหนึ่งต้องทำยังไง
แน่เลยนี่ไง
อ๋อ กดปุ่มตรงนี้ค่ะ คอยดูนะ อยากซื้อเลยไหม อยากซื้อไหม
มีฟังก์ชันอะไรอีกไหมพ่อค้า
รองเท้านี้นะคะ ดีมากเลยนะคะ คุณหนู รองเท้านี้เปิดไฟได้ คอยดูนะคะ เป็นยังไง เป็นยังไง
มีหลายแบบเลย
ใคร ใครพ่อเธอ ฉันเป็นพ่อค้านะยะ นี่มันมีหลายแบบนะ คุณหนู ไฟวิ่งวิบวับเลย เอาแบบนี้ด้วยกัน แบบนี้ แบบนี้เท่แนว
เอาแบบหยุดแต่เป็นสีอื่นได้ไหม
เป็นทำได้ไหม นี่สีเขียวแล้วกันเนาะ รองเท้าเปลี่ยนสีได้ทุกคน รองเท้าสีเขียว อีกทีนึง อีกทีนึง รองเท้าสีม่วง ทีนึง อีกทีนึง รองเท้าสีเขียว รองเท้าสีฟ้า รองเท้านี้ดี เปลี่ยนสีได้เยอะ แถมมีล้อหมุนแบบนี้
แล้วมันจะแบตหมดไหมอะ
แบตหมดไหม มีที่ชาร์จ
อ๋อ มีสายชาร์จให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ในนี้
โอเค
เอาสีม่วงไหม
ได้เอาสีม่วง
รองเท้าสีม่วงจ้า รองเท้าสีม่วงใส่แล้ววิ่งไวเดินง่ายไม่เมื่อยขา
ให้ให้ลูกฉันลองหน่อย
อ่ะใช้ใส่เลยค่ะ
ทำให้สองข้างเลยสิคะพ่อค้า มันไม่กะใส่แป๊บเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยวจะใส่อีกล้อหนึ่งนะคะ นี่ เอาล้อมา ล้อนี้ถอดได้ใส่ได้ ใส่ตรงนี้แล้วกดเบาๆก็เข้าล็อกแล้วค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ นี่ คอยดูนะ อาจจะตกใจนะ โอ้ นี่
ไป
โอเค อ่ะ
ไป แล้วของบิงล่ะ ของบิงเหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะ เปิดล้อได้เหมือนกันค่ะ นี่
โอเค อันนี้ใส่ล้อหน้าไว้แล้ว ถ้าเราจะแกะล้อนี้เราต้องทำยังไงอะ
ล้อนี้นะคะ แกะได้นะ แต่ว่าเขาจะมีเหล็ก เหล็กงัดมาให้ ถ้าซื้อจากร้านฉันอ่ะ
อ๋อ
ฉันแถมเหล็กงัดมาให้ แล้วก็งัดออกได้
โอเค
อ่ะใส่เลยอันนี้เปิดไฟไหม ไม่ต้องเปิดนะ สีสวยมากเลยนะ คุณเธอคุณเธอลองเดินสิ คุณเธอ ไปแล้วครับคุณหนูออกตัวแล้วครับ คุณหนูไปเลยหนึ่งรอบเลยครับ เลี้ยวโค้งมาเลี้ยวโค้งมา โอ้โหแล่นฉิว โอ้โห แล่นฉิว ว้าวแบบนี้ก็สนุกเลยอ้าวไบร์ทหายเมื่อยเลยใช่ไหม หายเมื่อยเลยอะเล่นง่ายแบบนี้หายเมื่อยเลย คุณหนูคุณหนูวิ่งมาหาพ่อค้าแป๊บหนึ่งนะคุณหนูอยู่ตรงนี้ก่อนมาได้มาได้ จอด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 โอ้ย เป็นไง เพิ่งฝึกเล่นครั้งแรกอะอาจจะหกล้มได้แต่ไม่เป็นไร
อันนี้ไปเล่นหลายครั้งแล้ว
ไบร์ทเล่นหลายครั้งแล้วใช่ไหม
หนูเล่น
รองเท้านี้ดีไหมไบร์ทชอบไหม
มากแล้ว
เวลาเราใส่เดินห้างแบบเนี้ยเด็กๆหายเมื่อยเลยเนาะ
Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I
เดี๋ยวน้องบิงจะยืนอยู่เฉยๆให้ดูนะเบรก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  อ๋อเบรกได้เลยเหรอ อุ้ย อีกทีนึงอีกทีนึงเดี๋ยวบิงจะเบรกให้ดูอีกทีนึง เดี๋ยวบิงจะเบรกแล้วนะมาเลยครับมาเลยครับ อ้าวเบรกยังไงครับเบรกยังไง เบรกเบรกเบรกอ๋อ นี่ไบร์ทไบร์ทเบรกมั่งไบร์ทเบรกมั่ง เดี๋ยวพี่ไบร์ทจะเบรกให้ดูนะ มาตรงนี้เลยครับไบร์ทเอาละครับไบร์ทจะเบรกแล้วครับหนึ่งสองสามเบรก อ๋อเบรกแบบนี้ <laughs> เบรกเราต้องเอียงนิดนึงใช่ไหม นะอ่ะอ่ะยืนธรรมดาก่อนยืนธรรมดาแบบไหน อ่ะเบรก อ๋อเบรกแบบนี้ธรรมดา ธรรมดาสิ เบรก ธรรมดา เบรกคนที่ใส่รองเท้าแบบนี้ขึ้นบันไดเลื่อนอ่ะอันตรายดังนั้นต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองห้ามไปขึ้นบันไดเลื่อนเลยนะอาจจะไหลตกบันไดเกิดอุบัติเหตุได้ดังนั้นเราต้องขึ้นลิฟต์อ่ะไปเล่นเลยครับหนึ่งรอบ
ใส่รองเท้ามีล้อแล้วเดินแบบคล่องปื๊ดเลยเร็วกว่าแม่อีก
เมื่อยไหม
ไม่เมื่อย
ไม่ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
สนุกไหม
สนุ
โอเคงั้นไปซื้อของกันต่อ
ก เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ บ๊ายบาย